วันนี้นะฮะศาลอาญาอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการยื่นฟ้องนายแพทย์ชัยวันเจริญโชคทวีอดีตคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลฐานเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐและเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบสืบเนื่องจากนายแพทย์ชัยวันเนี่ยขณะดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีนำรถยนต์และวัสดุครุภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงเก้าอี้ของทางราชการไปใช้ในงานมงคลสมรสของลูกสาวฮะที่บ้านพักส่วนตัวเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2554 ต่อมาเรื่องนี้ใหญ่เลยนะฮะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ชี้มูลความผิดด้วยให้ดำเนินคดีกับนายแพทย์ชัยวันเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2556 ครับก่อนหน้านี้นายแพทย์ชัยวันปฏิเสธนะแต่ต่อมายื่นคำร้องโดยให้การรับสารภาพในภายหลังศาลท่านพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเป็นการกระทำของนายแพทย์ชัยวันเนี่ยเป็นการทุจริตในตำแหน่งหน้าที่พิพากษาจำคุก 5 ปีปรับ 20,000 บาทแต่จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีดังนั้นจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือโทษจำคุก 2 ปี 6 เดือนปรับ 10,000 บาทและจำเลยก็ได้สำนึกผิดฮะยอมชดใช้ค่าเสียหายทันทีประกอบกับเป็นหมอด้วยไงเป็นแพทย์ทำคุณงามความดีเป็นประโยชน์กับสังคมและไม่เคยต้องโทษมาก่อนดังนั้นโทษจำคุกจึงให้รอลงอาญา
ค่ะ
2 ปีครับ
ค่ะ หลังจากที่ทาง Spring News ของเราได้ประกาศวาระ Spring News วาระประเทศไทยในการขออาสาฆ่าคอร์รัปชันนะคะที่ผ่านมาก็มีประชาชนที่สนใจค่ะเข้ามาร้องเรียนกับทาง Spring News จำนวนมากนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ครับ
ทุกวันที่ 19 ของทุกเดือนจะมีการนำเสนอแบบรายการพิเศษเจาะคอร์รัปชันและทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวทุจริตต่างๆที่เราเปิดโอกาสให้ประชาชนองค์กรและหน่วยงานต่างๆส่งเรื่องราวร้องทุกข์หรือเบาะแสของการคอร์รัปชันผ่านทางช่องทางตู้ปน19 ปณฝ.ซันทาวเวอร์ 10905 หรือโทรศัพท์ 02-126-1119 หรือส่ง SMS โดยพิมพ์ SP19 ตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4108111 หรือ Facebook ฆ่าคอร์รัปชัน ซึ่งขณะนี้มีประชาชนแฟนข่าวสปริงนิวส์ส่งเรื่องราวร้องทุกข์การทุจริตคอร์รัปชันผ่านทางช่องทางต่างๆมากว่า 100 เรื่อง โดยมีผู้ร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์ตั้งแต่ที่เราเปิดโอกาสให้มีการแจ้งเรื่องเข้ามารวมๆแล้วก็อยู่ที่เกือบ 50 เรื่องมีทั้งร้องเรียนให้ตรวจสอบตม.ถนนเกษตรนวมินทร์หลังมีการตั้งมานานกว่า 40 ปีแต่ก็ไม่ดำเนินการก่อสร้างใดๆร้องเรียนให้ตรวจสอบรีสอร์ทในจังหวัดหนองบัวลำพูหลังพบเปิดให้นักเรียนมามั่วสุมเสพยาโดยคาดว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยรับสวย ขณะเดียวกันก็ร้องเรียนให้ตรวจสอบโครงการตำบลละ 5 ล้าน ในตำบลนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูว่ามีการทุจริตหรือไม่ เพราะชาวบ้านไม่รับรู้ถึงการดำเนินงานใดๆ นอกจากนี้ยังร้องเรียนเจ้าหน้าที่ที่เรียกรับผลประโยชน์จากชาวบ้านในการเวนคืนที่ดินในอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ขณะเดียวกันทางตู้ปน.ก็มีกว่า 30 เรื่อง เช่นร้องเรียนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่ามีการบุกรุกถมที่ดินทับลำน้ำสาธารณะและยังมีเรื่องการปลูกบ้านให้คนยากจนโดยไม่โปร่งใส นอกจากนี้ยังร้องเรียนให้ตรวจสอบสำนักงานทรัพยากรภาค 9 จังหวัดพิษณุโลกที่อาจจะเอื้อประโยชน์แก่ผู้รับเหมา รวมถึงร้องเรียนให้ตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินสู้รบหรือพสร.ของกรมเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนื่องจากไม่มีการปฏิบัติงานจริง ทาง Facebook ก็ไม่น้อยหน้ามีแจ้งเข้ามากว่า 30 เรื่องเช่นร้องเรียนให้ตรวจสอบโครงการฟื้นฟูเมืองแฟลตดินแดงและให้ตรวจสอบว่าโรงแรมปินตันปาร์คมาตั้งอยู่บนพื้นที่ราชพัสดุได้อย่างไร ร้องเรียนให้ตรวจสอบโครงการถมหินคลุกเลียบคลองส่งน้ำชลประทานไม่ได้มาตรฐานเพราะมีการทำร้ายคุกคามกลั่นแกล้งนอกจากนี้ผู้ร้องเรียนในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็อยากให้ตรวจสอบผู้อำนวยการฝ่ายโยธาบางกลำที่เรียกร้องเซ็นค่าอนุมัติการก่อสร้างอบต.ท่าช้างอำเภอบางกลำจังหวัดสงขลาและอยากให้ช่วยเคลียร์คดีเขาใหญ่เที่ยงในจังหวัดนครราชสีมา ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างเบื้องต้นที่เรานำมาเสนอว่ามีผู้ร้องเรียนเข้ามาจริงแต่บางเรื่องเราก็อยู่ระหว่างสืบค้นและตรวจสอบข้อมูลเพื่อปกป้องผู้ที่ร้องเรียนเข้ามาแต่ก็มีเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็ขออนุญาตที่จะต้องสอบถามประมวลเรื่องเพื่อให้เชื่อมโยงไปถึงการทุจริต ทีมข่าว Spring News รายงาน
ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาด